ทำตัวเป็นน้องกระต่ายทุกวันทุกวันแล้วนะคะเนี่ยแม่อ้อมก็กุ้มใจ อยู่ข้างนอกไม่กินข้าวเลยไม่ยอมกินแล้วทีเนี้ยมันต้องได้เวลาแล้วใช่ไหมนี่นอนเนี่ยมันต้องได้เวลาแล้วใช่ไหม ก็ไม่กินนะแม่อ้อมต้องไล่มาเข้าแล้วก็ให้กินยาเพราะว่าแม่อ้อมห่วงเรื่องยา นะคะแล้วก็ต้องเนี่ย ต้องกินข้าวในในในกรงอ่ะเหมือนน้องกระต่ายอ่ะทำตัวเป็นน้องกระต่ายอ่ะแม่จะทำยังไงดี เนี่ยนอนทำตาเศร้าสร้อยแต่เป็นมองเหลือกตาไปเหลือกตามา ทำไมไอ้อ้วนมันเป็นแบบนี้นะแม่อ้อมก็ไม่เข้าใจ อืม นับวันยิ่งแบบว่า เยอะเยอะเยอะ ไปอยู่กับน้องต่ายในห้องเลยดีไหมดีไหมหืม ดีไหม ทำเป็นน้องไปได้ ตัวก็เริ่มเทิมเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยเท่าน้องทั้งหมดเลยเนี่ยเก้าตัวเนี่ยฮะตัวเองตัวเดียวเนี่ย เนี่ยพอกินยาเสร็จแม่ก็ดึงออกมาแม่ไม่ไม่ดึงออกมาข้างๆแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย แต่วันนี้อาหารเม็ดที่หลังจากตอนบ่ายที่หลังจากอาบน้ำอ่ะคือกินหมดค่ะเพราะว่าหิว เหนื่อยไงวิ่งกับแม่จนเหนื่อย ก็เลยหิวก็เลยกินหมด กินหมดเสร็จแล้วทีนี้พอบ่ายแล้วใช่ไหมก็เลยไม่กินข้าวไง แต่ว่าต้องกินยาก็เลยแม่ต้องแม่อ้อมต้องยอมเสยอะค่ะเพราะว่าไม่งั้นจะไม่ได้กินยา เป็นไงล่ะคะทำตัวเป็นกระต่ายมันใช่กระต่ายไหมหลบฝนฮะมันเป็นหมามันไม่ใช่กระต่ายนะ เออไอ้อ้วนนี่ พัดลมจ่อเนี่ยค่ะเนี่ยจ่อเลยจ่อเลย แล้วก็เปิดไว้ก็คือแม่ไม่ปิดหรอกเปิดไว้อย่างนี้แหละค่ะ แต่เขาดีอย่างหนึ่งนะกลางคืนก็คือจะไม่นอนข้างนอกไม่เหมือนตอนที่อยู่ข้างนอกนะเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกอันนี้คือจะอยู่อย่างนี้เลยนะไม่เข้าไม่ออก จะไปเฉพาะฉี่หรือไปอึแค่นั้นแล้วนี่ก็อึไปแล้วกองมะฮือมา จะอึอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ตีไหนก็ไม่รู้นะเพราะกว่าแม่อ้อมจะนอนก็คงดึกอยู่หรอก เหนื่อยใจค่ะ เดี๋ยวนะคะแม่อ้อมขอบอกก่อน คือเรื่องของเรื่องที่ชอบกรงนี้เนี่ยนะคะคือไม่จะไม่ออกมานอนข้างนอกนะเรื่องของเรื่องที่ชอบกรงนี้เพราะว่า กินน้ำก็ดีกินข้าวก็ดีคืออยู่ในกรง จะกินน้ำก็พลิกตัวมานิดนึงค่อยๆคืบมาแล้วก็มากินน้ำในกระมังไม่ต้องเดินนะคะแล้วก็กินข้าวก็กระดึบตัวมานิดนึง เอฟ ซี ดูเอาแล้วกันนะคะว่านับวันเนี่ยยิ่งจะแบบเยอะค่ะเยอะมาก นี่แม่นินทาอยู่เนี่ยนะบอกเลยนะคะว่าเหลือกตามองเหลือกตาฟัง ค่ะ แล้วพอเปิดอย่างเงี้ยนะคะอากาศมันก็จะแบบเข้าสบายๆเพราะว่ารูมุ้งของไอ้ประตูเนี่ย มันจะเป็นแค่ผ้าบางๆเอง ก็คืออากาศมันจะเข้าสบายเขาก็จะชอบนอนแล้วพัดลมก็จ่อ แล้วก็ความสะดวกสบายคือทุกอย่างนะคะนับวันก็ยิ่งทำตัวแบบน้องต่ายค่ะ นะคะหมาแต่ทำตัวเป็นต่ายค่ะ อืม ได้เวลาป้อนยาพี่ต้านะคะ มาเร็วพี่ต้ามาหาแม่แล้วพี่ต้ามาหาแม่แล้วหนีรู้เนี่ยมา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 โอ้มาพี่ต้ามากินยานะครับนี่ยาพี่ต้านะคะพี่ต้าต้องกินยา คนเก่งกินยานะลูกนะ คนเก่งกินยานะคะนะคะ นะครับนะครับไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ดื้อกินยากับแม่กินยากับแม่นะกินยากับแม่นะ กินยากับแม่นะคะ หนึ่งสองสาม พี่ต้าพี่ต้าต้องกินยานะลูกอืม อีกนิดนึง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  อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง อืมห้ามดิ้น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  ป้อนยากระต่ายนี้ค่อนข้างยาก คือบางคนเขาใช้พันผ้ากันแต่แม่อ้อมไม่ได้พันหรอกเพราะว่า มือฉมังค่ะ ไม่ว่าตัวไหนไม่มีทางเลยที่จะรอดมือแม่อ้อมได้ ต่อให้กัดเก่งแม่อ้อมก็ไม่กลัวค่ะเรื่องโดนลูกกัดเป็นประจำ น้องมีข้าวในกรงกินข้าวในกรงกินน้ำในกรงพี่หลบฝนก็เลยจะเอาแบบน้องจะกินแบบน้องมั่งในกรงอย่างนี้ เนี่ย เจ๋ง หลับอีกแล้วเจ๋งหลับ นี่ของต้าต้าเขาจะเยอะหน่อยนึงเขาจะมีฝ้าฝ้า มี คือต้าเนี่ย จะกินอาหารเม็ดไม่ค่อยเยอะนี่แม่อ้อมให้น้อยนะเนี่ย นี่แล้วก็หญ้าตัวนี้เป็นหญ้าอัลฟาฟาตัวนี้จะเป็นทิโมธี เขาจะกินเยอะหน่อยเพราะว่าเขาจะหนักไปทางหญ้าเดี๋ยวอาหารเม็ดเนี่ยเดี๋ยวแม่จะขโมยนะลูกเดี๋ยวแม่จะขโมย เดี๋ยวดูอึก่อนนะคะ อึมีมาแล้วยัง อันนี้อึต้า ซึ่งถามว่ายังเล็กอยู่ตอนนี้ปั้นเป็นก้อนแล้วค่ะแต่ว่าอึยังยังยังเม็ดไม่ใหญ่ ยังวิ่งมาให้แม่ลูบหัวนะรักแม่มากเลยต้าเนี่ย ก็ยังเม็ดไม่ใหญ่นักแต่ว่าก็เริ่มปั้นกลมแล้วค่ะจากที่ไม่กลมก็เริ่มปั้นกลมแล้วเริ่มปั้นกลมแล้ว ต้าคนเก่งนะครับ ต้าคนเก่งนะครับลูกแม่คนเก่งนะครับอืม ขนลุงลังไปหน่อยนึงเดี๋ยวแม่อ้อมมีเล็มไปบ้างแล้วล่ะเดี๋ยวจะไปพาไปตัด ไม่ตัดไม่ได้เลยต้าเนี่ยเพราะว่าถามว่าทำไมตัดเองได้ไหมคือตัดได้ค่ะแต่ว่ามันจะไม่สั้นเหมือนที่ที่เขาตัดนะเพราะว่าเขาตัดนี่เขาใช้เวลาตัดสองชั่วโมงอ่ะกว่าจะตัดขนต้าแบบจนเกรียนเหมือนที่เคยตัดอ่ะ เดี๋ยวแม่อ้อมจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าที่ต้าเคยตัดขนมันจะเป็นยังไงนะคะจากแบบนี้นะคะแล้วจะเป็นแบบที่แม่อ้อมเคยให้ตัด ก๋วยเจ๋งทำไมเกเรขนาดนี้เนี่ยเฟี้ยงถ้วยเฟี้ยงชามประเดี๋ยวเธอนะประเดี๋ยวเธออืมเหวี่ยงถ้วยเสร็จลงมานอนค่ะดูดู ดูความแสบของก๋วยเจ๋ง อืมโอเคต้าแม่จะไปกินข้าวแล้วลูกเดี๋ยวแม่ต้องมาล้างตาเต้อีกลูกนะนะครับคนเก่งแม่ครับอืม ตัดเสร็จแล้วค่ะตาตา ตา นี่แม่พามาตัดขน ตกลงเหมือนหมาหรือเหมือนต่ายคะเนี่ย ตาเอ้ย ตาตาแม่อยู่นี่ลูก ตาตา ดูหาง <laughs> ตัวตัวใหญ่กว่าหมาอีก หึ หึ
แม่เพิ่งตัดขนเสร็จกลับบ้านแล้วพี่หลบฝนรออยู่ที่บ้านต้าแม่อยู่นี่ลูก หนูหันไปไหนแล้วลูกโมโหแม่แล้วนี่ ต้า มานี่ลูก แม่อยู่นี่หนูจะหันไปไหนล่ะคะ หืม หืม ต้า